สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องของ ห้างอาถรรพ์ขวัญผวาที่เป็น เรื่องที่อยู่ใน MebMarket ให้ฟังกันนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่าห้างอาถรรพ์ขวัญผวาจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งผู้เขียนใช้นามปากกาว่าดอกไม้จันทร์เรื่องนี้อยู่ใน MebMarket สำนักพิมพ์ Arisia นะคะ ตอนที่หนึ่ง เจ้าที่ ผู้เขียนบอกว่าในช่วงเวลาหนึ่งของการทำงานที่ผ่านมาของผม ตอนนั้นเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปติดต่อค้าขายกับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในเวลานั้นผู้เขียนเนี่ยเขาได้ทำงานออกแบบตกแต่ง แล้วก็มีบริษัทออกแบบเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งภายใน ตกแต่งทั้งภายในบ้านและสำนักงานนะคะ เมื่อทำงานออกมาได้จำนวนหนึ่งก็ไปติดต่อห้างร้านเพื่อที่จะฝากขายสินค้าที่ผลิตหรือออกแบบมาในเวลานั้นเนี่ย ผู้เขียนเขาก็ไปติดต่อกับห้างที่เพิ่งมาเปิดแถวแถวละแวกบางบอน ทางผู้เขียนบอกว่าห้างแห่งนี้อยู่ใกล้โรงงานที่ทำงานอยู่ สะดวกกับการที่จะขนย้ายหรือลำเลียงสินค้าไปที่นั่น ดูๆแล้วก็ออกจะสะดวกสบายและรวดเร็วกว่าที่อื่น ดังนั้นเนี่ยผู้เขียนก็เลยไปติดต่อ แล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากห้างแห่งนั้น ผู้เขียนบอกว่าไม่น่าเชื่อเลย ที่จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีแบบนี้ เขาบอกว่าห้างที่ว่านี้เพิ่งมาเปิดใหม่ เพราะก่อนหน้านี้ราวสักปีหนึ่ง ทางผู้เขียนเขาก็เห็นว่ามันมีการก่อสร้าง และการก่อสร้างเนี่ยใช้เวลาอยู่นานกว่าจะแล้วเสร็จลงได้ จะว่าไปมันก็เคยมีเรื่องมาก่อนหน้านี้เหมือนกัน เห็นชาวบ้านพูดกันว่าที่ตรงนั้นน่ะมันมีเจ้าของ ที่ครั้งแรกครั้งนั้นน่ะไม่ยอมขาย แต่สุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใด ทางผู้เขียนเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทาง ตรงนั้นเนี่ยถึงกลายเป็นห้างไปได้ ก็คือทางเจ้าของถึงได้ยอมขายที่ดินเพื่อให้มาสร้างเป็นห้างจนได้ เขาบอกว่าพอได้ที่ดินมาแล้วเนี่ยก็เริ่มลงมือสร้างห้างขึ้นมาทันที แม้ว่าในระยะแรกจะมีเสียงคัดค้านแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่เลยทีเดียว แต่ว่าทางผู้เขียนเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ว่าที่แน่ๆคือตรงนั้นน่ะเดิมแล้วว่าเป็นที่ดินของวัด และวัดแบ่งขายหรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจแต่สุดท้ายก็มีห้างมาสร้างแล้วก็ก่อสร้างเสร็จสิ้น ใช้เวลาก่อสร้างราวๆกับ หนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งได้ ห้างที่ว่านี้ผมมอง ในทีแรกว่าเขานึกยังไง ถึงมาเปิดห้างเอาไกลปืนเที่ยงซะขนาดนี้ ที่นี่มันบ้านนอกชัดๆอันนี้ผู้เขียนเขียนมาราวๆน่าจะ เอ่อมากกว่าสิบปีถึงยี่สิบปีได้แล้ว สมัยนั้นเนี่ย บางบอนเนี่ยอาจจะดู อาจจะดูแบบยังไม่มีความเจริญเท่าทุกวันนี้นะคะอันนี้เป็นความคิดของดิฉัน เพราะว่าแถวๆนั้นเนี่ย เป็นที่ตั้งของโรงงานซะส่วนมากแล้วก็ผู้เขียนเองเนี่ยโรงงานเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย เขาบอกว่าบริเวณนั้นเนี่ยน่าเหมาะที่ทำโรงงานหรือว่าทำเกษตรกรรมซะมากกว่า แล้วอย่างเงี้ยใครที่ไหนจะมาซื้อหรือมาเดินดูของกันเพราะว่าดูแล้วมันแถบชานเมืองเกินไป แถวบางบอนบางขุนเทียนชายทะเลแบบเนี้ย คือดูๆยังไงก็เหมือนกับเกือบจะต่างจังหวัดอยู่แล้ว แต่ว่า ผู้เขียนบอกว่าผมก็คาดการผิดนะเดาเรื่องผิดไปหมดเลย เพราะว่าไม่นานนะห้างแห่งนั้นก็กลับทำมาค้าขึ้นแม้ระยะแรกๆแต่ยังมีคนไม่รู้จักมากนักก็ตาม แต่ในวันเปิดเนี่ยมีผู้คนหลั่งไหลมากันมากมายไม่รู้ว่ามาจากไหนเดินกันแออัดยัดเยียดไปหมดเลย ถามผู้เขียนเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเลยเห็นลู่ทาง ทันทีเลยในวันนั้น ว่าถ้ามาติดต่อค้าขายกับที่นี่เนี่ยหรือว่าจะมาฝากขายกับห้างแห่งนี้ก็น่าจะไปได้ดีแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆด้วย ทุกอย่างเนี่ยขายดีของก็ขายหมดจนมีออเดอร์มาเพิ่ม คือมีออเดอร์มาเรื่อยๆจนแบบเรียกว่ามาแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียว ทางผู้เขียนที่กับโรงงานของเขาก็เลยเร่งผลิตสินค้าแล้วขนไปฝากขายที่ห้างนั้นสม่ำเสมอเลย จนในที่สุด ผมก็เข้านอกออกในและสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่และพนักงานได้เกือบหมดทุกคน พนักงานบัญชีที่ผมต้องไปวางบิล พนักงานขายหน้าร้านก็ต้องไปช่วยจัดของลงชั้น ไม่เว้นแม้แต่ผู้จัดการสาขาที่อายุมากกว่าผมนิดหน่อยแล้วผมก็เรียกแกว่าพี่เล็ก แกอัธยาศัยดีมีอะไรก็จะชวนผมไปพูดไปคุยกับแกอยู่เสมอผมรู้จักทุกคนเรื่อยๆรู้จักไปหมดเลยจนแม้กระทั่งกับพนักงานประจำแผนกต่างๆลูกจ้างชั่วคราวพนักงานชั่วคราวคนทำความสะอาดแม่บ้านไปจนถึงยามหรือว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยแกก็รู้จักไปหมด ได้ว่าไปซะจนคุ้นเคย คือ แกบอกว่าแกก็ให้ความสนิทสนมไปกับทุกคนเลย เพราะว่าแกมั่นใจว่าการติดต่อสื่อสารกับใครเนี่ยหากเราอ่อนน้อมถ่อมตนไว้เนี่ย เราคนที่เราติดต่อเนี่ยเขาก็จะต้องมีมิตรภาพที่ดีติดต่อกับเรามาเสมอ หลายครั้งที่ผมได้รับความช่วยเหลือในเรื่องที่ยากๆให้ผ่านไปได้อย่างง่ายดายและจากการที่สนิทสนมคุ้นเคยกับผู้คนเหล่านี้เนี่ย ผมถึงได้รู้เรื่องราวและความความเป็นไปแปลกๆที่ผู้คนในห้างนี้เขาได้เจอกัน และทีนี้ผู้เขียนเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยอยากจะนำเรื่องเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ผู้เขียนบอกว่า เรื่องแรกเนี่ยจากการที่เข้าไปติดต่อเพื่อที่จะฝากขายของตอนนั้นเนี่ย การติดต่อเนี่ยมาสำเร็จราบรื่นเลย และเริ่มนัดวันกันว่าจะเอาของมาลงขายเมื่อไหร่ พอคุยธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ายวันนั้นเนี่ยแกก็ว่าง พี่เล็กที่แกเป็นเจ้าของสาขาหรือเป็นผู้จัดการสาขาที่เวลานั้นเนี่ยประชุมเสร็จก็ออกมา พอมาเจอซัพพลายเออร์ที่เป็นตัวผู้เขียนเนี่ยแกก็เลยชวนคุย อ้าวคุณมดว่างไหมครับพอจะมีเวลาสักหน่อยไหม ผมอยากจะคุยเรื่อง display และการจัดบูธ และงานที่จะมีขึ้นอีกในสองสามวันสักหน่อย คุณมดก็บอกว่าว่างครับ เพราะว่างานที่จัดขึ้นนั้นน่ะเป็นการเปิดตัวสินค้าแล้วก็ในนั้นก็มีผลิตภัณฑ์ของบริษัทของคุณมดผู้อยู่ด้วย พอแกถามว่าว่างไหม แล้วจะขอปรึกษาเรื่องการค้าขายเนี่ย ผมก็เลยต้องบอกแกว่าว่างรีบบอกเลยว่าว่างเพราะโอกาสแบบนี้มันหายากมาก แกก็ชวนผมลงไปที่ห้องอาหารของพนักงานและสั่งเครื่องดื่มมาสองสามอย่างก่อนที่จะนั่งคุยกันอย่างเป็นการเป็นงาน ดิฉันต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการอัดแรกแต่ละครั้งเนี่ยมันแค่สิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวคืนหลังเนี่ยจะมาอ่านและฟังกันต่ออีกถ้าคืนนี้จบแค่ไหนก็คือแค่นั้นนะคะ อ่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า เราก็นั่งคุยกันสารพัดเรื่องจนสำเร็จ สิ้นทุกอย่างจู่ๆแกก็ถามผมขึ้นมาว่า คุณมดเชื่อเรื่องผีไหม ตอนนั้นเนี่ย ผมก็คิดเรื่องอะไรไปพลางๆคิดเรื่องงานเพลินๆก็ไม่ทันจะได้ฟัง ก็พูดขึ้นมาว่าอะอะตะกี้ตะกี้พี่พี่ได้ถามถามเรื่องอะไรนะครับ แต่ก็เลยบอกว่าเรื่องผี พอแกพูดแบบนี้เนี่ย ทางคุณมดก็ถึงกับอึ้งไปทันที เพราะว่าไม่คิดว่าแกจะวกมาเรื่องแบบนี้จนได้ คืนนี้เวลาเราหมดเท่านี้ เดี๋ยวคืนต่อไปดิฉันจะมาอ่านต่อให้ฟังนะ หากสนใจเนี่ยไปหาอ่านกันได้ใน MebMarket นะคะ ชื่อเรื่องว่าห้างอาถรรพ์ขวัญผวา สำนักพิมพ์ Arisia ค่ะ สวัสดี good night นะคะ ฝันดีค่ะ